เปิดช็อตประทับใจโบ ชญาดาทำสิ่งนี้ในงานแต่งของฟลุค-นาตาลีค่ะ แม้จะหย่ากันแต่ก็ยังเป็นเพื่อนและมิตรภาพที่ดีต่อกันระหว่างโบ ชญาดา และฟลุคเกริกพลเราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นต่างทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีมากๆ แบบไม่ขาดตกบกพร่อง ซึ่งล่าสุดในงานฉลองมงคลสมรสฟลุค-นาตาลีและสาวโบก็ได้ร่วมแสดงความยินดีด้วย ซึ่งสาวโบได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว และเผยภาพบรรยากาศภายในงาน โดยมีบางช่วงบางตอนเห็นจังหวะสาวโบช่วยจับกระโปรงให้กับสาวนาตาลี ซึ่งแฟนคลับใจฟูคอมเมนต์ชมบอกว่า ตอนคุณโบช่วยคุณนาตาลีจับกระโปรงคือจริงใจมาก โชคดีของทุกคนมากค่ะที่เลิกกันแบบไม่ติดค้าง โดยมีคนแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ